ตลาดเป็นสื่อกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค เป็นหนึ่งในกระบวนการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างยิ่งยวด องค์การตลาดเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยจอมพลป.พิบูลสงคราม ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อจัดสถานที่และสร้างตลาดให้เพียงพอแก่ความต้องการของประชาชน ส่งเสริมตลาดเอกชน อีกทั้งปรับปรุงตลาดสาธารณะที่มีอยู่แล้วให้ถูกสุขลักษณะและทันสมัย รวมทั้งจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรให้แก่ประชาชนในราคายุติธรรม ซึ่งสอดคล้องและเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ตลาดกลางเกษตรกร อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี จัดตั้งและเปิดดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธิน อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี บนที่ดินขององค์การตลาดที่ประชาชนบริจาคให้ เนื้อที่ สี่ ไร่ สอง งาน เป็นอาคารตลาดใหญ่ชั้นเดียว หนึ่งหลัง ประกอบไปด้วยแผงตลาดกว่า สามร้อย แผง สำหรับให้เช่าเพื่อประกอบกิจการ มีระบบสาธารณูปโภค และสาธารณูปการที่ได้มาตรฐาน มีการจัดการที่เป็นระบบ นอกจากนี้ที่ตลาดยังจัดตลาดนัดสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ สำหรับจำหน่ายสินค้าให้กับประชาชนในราคาที่ย่อมเยา จากความสำเร็จในการดำเนินการที่ผ่านมา และเพื่อให้การดำเนินงานขององค์การตลาดเป็นไปตามวัตถุประสงค์ขององค์การ องค์การตลาดจึงกำหนดพันธกิจดังนี้ ส่งเสริมให้ตลาดสาขาขององค์การตลาดให้เป็นศูนย์รวมและกระจายสินค้า ผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ชุมชน รักษาและขยายฐานตลาดการจำหน่ายข้าวสารและอาหารดิบเพิ่มขึ้น บริหารจัดการและพัฒนาบุคลากรในองค์การให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด พัฒนาทรัพย์สินและขยายฐานธุรกิจอื่นๆ ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย กว่า ห้าสิบแปด ปีขององค์การตลาด เรามุ่งมั่นเพื่อจะเป็นองค์กรหลักของประเทศในการสร้างตลาดกลางและเครือข่ายระดับท้องถิ่น เพื่อเป็นช่องทางการกระจายและจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง องค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย ส่งเสริมพัฒนาตลาดชุมชนเพื่อความสุขของคนไทย